สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับผม
สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง
เช้าวันที่เก้า เก้าแรกของปี
เช้าวันที่เก้า
เก้าแรกของเดือนเก้าแรกของปีด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ลูกตาลโฮมสเตย์ครับ
อำเภอน้ำหนาว
อำเภอน้ำหนาวครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่น้องเฮามาแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เรามาพักแรมอยู่ที่นี่ มาแคมปิ้งอยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากมาก
ตอนนี้สิบเจ็ดองศา
ตอนนี้น่ะ
แม่นแต่กับบุถึงกับหนาวเด้
บ่ถึงกับหนาวแล้วจะใส่เสื้อโตบักใหญ่
เอา
<laughs> ถอดเสื้อออกเบิ่งเปียง
บ่หนาวบ่หนาว
<laughs> มาสูดเอาบรรยากาศยามมื้อเช้านำกันค่ะพี่น้อง วันนี้เราตื่นเช้านะคะ เพราะว่าเรากลัวเราไม่ได้บรรยากาศ
ตื่นตั้งตีห้า
<laughs> เช้าแล้วบ่นี่
เจ้าละ
ตีห้าเช้าแล้วบ่นี่
นอนหลับดีครับหลับจนฝันติ
หลับจนฝันค่ะพี่น้อง
ฝันหยัง
นอนหลับดีดีหลับมิดซีรี <coughs> หรือว่ามื้อมื้อวานเดินทางเมื่อยก็บ่รู้นะ
บ่รู้ล่ะหลับจนฝันบ่
เดินทาง เดินทางตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะเมื่อวานเนาะ
บ่
มาฮอดนี่ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะ
ค่ะ ก็เลย
ฝันว่านอนบ่หลับนะ
อือหนูนอนหลับ
<laughs> ฝันว่านอนบ่หลับ
นอนหลับจนว่าฝัน ฝันดีดีค่ะพี่น้อง
ฝันหยังน้อเนาะ
ดีคัก แล้วก็บ่เคยฝัน แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่ฝันพร้อมนะคะ
ฟังเพลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อวาเลนไทน์ภายรักต้นวิมลชัยบ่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 มีลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์บ่ <laughs> บ่แม่นเขาไปเคลมเอาแล้วบ่
บ่ฟังเพลงไปนำบ่ไปนำ
<laughs> ถือว่าฝันดีค่ะพี่น้อง แล้วแล้วก็มีผู้ใดฝันแบบหนูบ่นะคะ <laughs> เอ้าฝันอิหยังบ่ทันได้เว้าอยู่
ฝันหยังล่ะฝันหยังบัดน่ะเสียงดังไปบ่
เอาเพลงลงอีก
ฝันหยัง
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นลูกสาวค่ะพี่น้อง ฝันเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
นี่
แม่น
โอ้คิดฮอดลูกสาวเด้นี่คิดฮอด
สงสัยอั่น
อยาก
สงสัยได้มาเที่ยวหม้องดีวิวงามก็เลยคิดฮอดลูกสาว
เออ อยาก คิดฮอดอยากให้ลูกสาวมานำ
บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยค่ะพี่น้องอยู่นำกันสิครบปีหนึ่งแล้วนี่ สิครบรอบหนึ่งปีแล้วเนาะ ตั้งแต่อีหล่าเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเลย มีมื้อคืนฝันเห็นค่ะ นอนอยู่เทิงรถบ้าน ฝันเห็นลูกสาว ถือว่าฝันดีแรง
โอ้ยอยากตื่นเต้นอยากฟังฝันหยังเนาะบัด
ฝัน <laughs> ก็สิเว้าดีรึบ่เว้าดีวะ
อ้ายเว้าตัวหาเทียบฝันดีเพิ่นโชคดีเด้
ฝันแบบ
หาเทียบพี่น้อง เอฟ ซี มันโชคดีนำเด้
ฝันว่าไปไปงานอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ
บ่
แม่น คือความฝันเราก็สิจำได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะ
ฝันปีไหน
โอ๊ยบ่รู้แหล้ว <laughs> <laughs> จักว่าฝันตีใดแล้ว บ่ได้อั่นว่าสิตื่นขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์เวลาปานนั้นใด จักว่าฝันแต่เหิงแล้วแต่ว่ารู้แต่ว่าฝันนะคะ
อืม
ฝัน ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็เว้าให้ต้นฟังเลยว่ามื้อคืนหนูฝันเห็นอีหล่า ฝันว่า เอาตั้งกล้องก่อน โอ้ กำลังกินข้าวพอดีค่ะพี่น้อง
เอาออกเลย
ผัดซีอิ๊วเซเว่นนะคะ ยามมื้อเช้า เห็นเห็นวิวข้างหลังบ่ บ่เห็น
เอาไว้ทางพี่แหม บัง เออ ให้ลูกมาแต่ใด
มืดบ่ค่ะ
บ่
มื้อคืนนี้ฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่าเราไปงานอิหยังจักอย่างล่ะ คือจั่งเราไปงานลำนี่ล่ะ ไปงานลำไปงานบุญหยังจักอย่างนี่ล่ะ
มันก็เป็นวืบ ๆ
มันเป็น อั่น แสงบ่ มันต้องถือเอาติ อ๋อหยับมาอีก
เอาๆยามมา มันไกลโพด มันวืบวับ ๆ อา
อืม บัดทีนี้ฝันว่าลูกสาวน่ะ
นั่นเห็นบ่มันวืบวาบ ๆ
ลูกสาวมาขอเข้าห้องน้ำ
อืม
ลูกสาวปวดท้องแรง
ขึ้นนำรถนี่บ่
แม่น
อ๋อ
ปวดท้องแรงแล้วมันบ่มีห้องน้ำ
แม่พี่น้อง
บ่เคยฝันจั่งซี้เดะ แล้วก็แล้วก็บ่ได้คิดบ่ได้อิหยังพร้อม
อุ๋งอิ๋ง
บ่ บ่แม่นคนคิดมากพอสิเก็บเอามาฝันปานนั้นนะคะ ฝันว่าอีหล่ามาขอเข้าห้องน้ำ แม่จิน แม่จินหนูขอเข้าห้องน้ำแหน่หนูบ่ไหวแรง หนูอดจั่งใดหนูก็อดบ่ได้ <laughs> เข้าใจค่ะ
อา
คน คนปวดท้องเนาะ อยากเข้าห้องน้ำเข้าใจเลย เข้าใจความรู้สึก
อา
ลูกสาวเลยมาขอเข้าห้องน้ำ ก็เลยให้เข้า ก็เลยเว้าหยอกกัน ว่าอั่น อีหล่า ก็เลยเว้าหยอกกันค่ะพี่น้องว่าอีหล่าเข้าแล้ว <laughs> อีหล่าเอาไปถิ้มเองเด้อ ก็เลยเว้ากันว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าได้จ้ะแม่ เพิ่นก็เลยเข้าไป <laughs> เข้าไปแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นบัดทีนี้ <laughs> ร้องแม่จินแม่จินแม่จินเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
อา
ก็เลยอั่นไปบอกลูกสาวก่อนก็เลยว่าอีหล่าออกมาก่อนแล้วแม่สิบอก ก็เลยอั่นเพิ่นก็เลยออกมาก็เลยไปบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซี้ให้ดึงอันนี้ออกมาให้กดหม้องนี้หม้องนี้หม้องนี้นะคะพี่น้อง
อืม
มันก็ดีอยู่ค่ะ ถือว่าดีอยู่ เพิ่นก็เลยเข้าไปเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นนั่นล่ะ เฮ็ดเป็นพอเพิ่นเฮ็ดธุระเสร็จ ก็เลยอั่น ป่ะแม่เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไสล่ะบัดนี้ <laughs>
อา
เออสิเอาไปถิ้มไสล่ะบัดนี้ บัดทีนี้ก็เลยบ่รู้อยู่ซื่อซื่อมันก็เลยมีห้องน้ำบัดทีนี้ <laughs> ในฝันเดะนี่บ่รู้แหล้วมีห้องน้ำมาได้จั่งใดก็บ่รู้ล่ะมันก็มันก็มีห้องน้ำบัดทีนี้ก็เลยชวนกันว่าป่ะคันซั้นแม่พาเอาไปถิ้มก็แม่คือเก่าหนูก็ได้พาเอาไปถิ้มคือเก่าค่ะพี่น้องก็เลยพากันเอาไปเข้าห้องน้ำ
อา อืม
ก็ยกไปช่วยกันล่ะยกกับลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็บ่ยอมให้เราเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นก็เฮ็ดช่วยเรานั่นล่ะก็เลยพากันเอาไปชำระอยู่ที่ห้องน้ำนะคะก็เลยพากันล้างออกบัดทีนี้
ดูบ่วงว่ะ
บัดทีนี้มันมาตัดตอนได้จั่งใดก็บ่รู้พากันไปซื้อของบัดทีนี้
อา
เออหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จพากันไปซื้อของจักว่าย่างไปจั่งใดล่ะในความฝันจำได้แหน่บ่ได้แหน่
จกเงินแบงก์หยังซื้อ
เดี๋ยว
พี่น้องลุ้นนำ <laughs>
บ่ทันได้จก <coughs> บ่ทันได้จกเพราะว่าผิดกันกับแม่ค้าก่อน
อ้าว <chuckles>
<laughs> พากันไปร้านค้าอุ๋งอิ๋งอยากกินน้ำโค้ก
อืม
<coughs> อยากกินน้ำโค้กแม่จินอยากกินน้ำเปล่าอีหล่าก็เลยหยิบเอาน้ำโค้กขวดหนึ่งหนูเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งน้ำโค้กขวดน้อยน้อยเดะขวดน้อยน้อยอั่นแม่สุภาพขายหลังเวทีน่ะแหม
อา
ขวดละอั่นสิบสามบาทบ่อยู่ในเซเว่นน่ะค่ะขวดน้อยน้อยน่ะสิบสามสิบสี่บาทนี่ล่ะขวดส่ำนั้นล่ะบัดนี้อุ๋งอิ๋งก็เลยเปิดกินแล้วบ่ทันได้จ่ายเงินเดะเปิดกินแล้วพากันเปิดกินแล้วก็เลยย่างไปจ่ายเงินแม่ค้าบัดทีนี้ก็เลยไปถามหาแม่ค้าจ่ายเงินแหน่จ้าจักบาทจ้าว่าจั่งซี้แม่ค้าก็เลยคิดน้ำโค้กอุ๋งอิ๋งอะสี่สิบบาท <coughs> น้ำเปล่าหนูน่ะสิบบาท
อา
รวมกันเป็นห้าสิบบาทบัดทีนี้แม่ค้าเลยว่าโอ๊ะโอ๊ะบ่แม่นบ่แม่นคิดผิดน้ำโค้กห้าสิบบาทน้ำเปล่าสิบบาทเป็นหกสิบบาทหือหนูก็เถียงแม่ค้าแล้วบาทนี่โอ๊ยว่าแม่นสิได้ตีกันค่ะน้ำโค้กอิหยังมาฮอดห้าสิบบาท
อา
ขวดน้อยน้อยส่ำนี่
อืม
ยี่สิบบาทเขาก็ว่าแพงแล้ว
เออ
เถียงกันแล้วบัดนี้อุ๋งอิ๋งบ่ปากเดะ
อืม อืม
แต่ว่าแม่จินนี่บ่ยอมบ่มักคนเอาเปรียบ
อา เออ
อืมก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาเพิ่นก็บอกว่าขายจั่งซี้มาแต่ใดเอ้าว่างหั้นเจ้าคือว่าสี่สิบบาท
อืม
บัดนี้เจ้าคือสิมาว่าห้าสิบบาทเจ้าสิมาชาร์จเอาราคาติเจ้าว่าลูกสาวข้อยเปิดกินแล้วหนูว่าจั่งซี้
อืม
หุ้ยคันบ่ทันได้เปิดกินนี่นะข้อยสิเอาคืนฟาดใส่เจ้านี่ล่ะหนูว่าจั่งซี้สูนหลายเดะตอนนั้นมันมีอยู่บ่น้ำโค้กขวดน้อยน้อยห้าสิบบาทอะ
อืม
นางก็บ่ยอมแม่ค้าน่ะ นางก็สิเอาอย่างเดียว หรือบ่รู้ว่าเห็นเป็นอุ๋งอิ๋งก็บ่รู้ดอก แล้วสิมาชาร์จเอาราคาแหม หรือว่านางว่าเราเปิดกินแล้วก็บ่รู้
อืมไม่ทันที่จะให้กินฟรีเนาะแม่ค้าก็ได้
อืม นางชาร์จเอา หนูก็บ่ยอมเถียงกันไปเถียงกันมา ไปทีนี้มันก็เลยมี อั่น ลูกค้า ลูกค้าอีกผู้หนึ่ง ก็เลยเข้ามาพ้อหนูเถียงกันกับแม่ค้า
อืม
ก็เลย อั่น มายืนยันให้ ว่าน้ำโค้กขวดเนี่ย มื้อวานนั่นเจ้าขายจักบาท หนูเลยว่าเลาขายให้หนูห้าสิบบาท หนูว่าจั่งซี้ โอ๊ย คือขายแพงแท้ มื้อวานเจ้าขายให้หนูสามสิบสามบาทหนึ่งเดะพะนะ
อืมมันคือ
เอ้า
มันคือหลาย
ก็เลยว่า อิหยัง
หลายราคาแต่วะ
มันคือหลายราคาแท้เจ้าชาร์จเอาบ่แม่ค้าก็เลยว่าจั่งซี้ เจ้าชาร์จเอาเงินบ่ เจ้าคือสิเอาคักเอาแน่แท้ สรุปเจ้าขายจักบาท หนูสิจ่ายเจ้าสิบสี่บาทนี่ <laughs> ว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> มันคือหลายโตแท้ล่ะ
อิหยังเดียว
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สามสาม
สามสามหนึ่งสี่
ห้าสิบหกสิบโอ้มีหกสิบบ่
มี
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าสาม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 หนึ่งห้าหนึ่งสี่
<laughs> ฮะหนึ่งห้ามาแต่ไส
เอ้ากันหนึ่งห้าอิหยังกะหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สี่แล้วก็ห้าเด้ห้าสิบบาทนะ
เออ
ห้าศูนย์อีกโอ้
มีสี่สิบ มีห้าสิบ มีหกสิบ
แม่ค้าเราก็เอาหลายราคาเนาะ
มีสิบบาท มีสามสิบสามบาท มีสิบสี่บาท ป๊าด คือหลายราคาแท้
แม่ค้าคือเอาหลายราคาแท้
สรุปแล้วจ่ายเขาบ่นี่
ได้จ่ายเพิ่นบ่ล่ะฝันแบบนี้
สรุปจ่ายค่ะพี่น้องเลาเลาไปเอิ้นผัวเลามาเว้า
เออจ่ายตามตามที่เราบอกบ่ โอเค
เลาไปเอิ้นผัวเลามาเว้า เว้ากับหนู เลาเหมือนเลาว่าเว้ากับหนูบ่รู้เรื่องแล้ว หนูมีแต่เถียงเลาไง
อืม
หนูบ่ยอมจ่ายไง ผัวก็เลยมาเว้ากับหนู
บ่ได้
ผัว ผัวก็เลยยอม
เอออ๋อ
รู้บ่หนูได้จ่ายเท่าใดบัดทีนี้
จ่ายเท่าใด
หนูได้จ่ายน้ำโค้กสิบสี่บาทค่ะ
เออนั่นล่ะบัดสุดท้ายนี่ล่ะอืม
แล้วสิบสี่บาทนี่คือแบบ แล้วหนูกับอุ๋งอิ๋งไปเอาของมาเพิ่มอีกเดะ
อืม
แล้วแกก็คิดตามราคานั้นเลย พวกหนูก็ไปเอาอิหยังแหน่วะ ขนม นมโอวัลติน
เอามาละอย่างก็คิดสิบสี่บาท
แม่น
เอานั่นล่ะ
สิบ เลาก็คิดตามราคาเลาเลยแหมคือ
หม้องสรุป
คือเลาบ่ได้เอาเปรียบแหม
อืม
เลา เลาบ่ได้ชาร์จราคาเอา ก็เลยพากันขนเอาอีก เอา
อืม
เอาหลายอย่างอยู่ เอานมโอวัลติน เอาขนมนี่ล่ะ เลาก็คิดตามราคาเลย ก็เลย เออ ส่ำนี้แล้วก็แล้ว เป็นหยังต้องมาเถียงกันบักโดน ก็
สรุปแล้วก็คือจ่ายสิบสี่บาท
แม่น สรุปแล้วคือน้ำโค้กขวดนั้นเลาก็เอานำสิบสี่บาท
อืม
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 เท่านั้นล่ะ
ไปซื้อให้ลูกสาวกิน
<coughs> ก็เลยซื้อให้ลูกสาวกินก็จ่ายเงิน แล้วก็ความฝันก็จักว่าจบแต่เหิงบัดทีนี้
อืม
มันจำได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ จ่ายเงินน้ำโค้กแล้วจักว่าพากันไปไสต่อ <laughs>
อันดับแรกคือลูกสาวมาขอเข้าห้องน้ำเนาะ
ค่ะ
ความฝันแล้วก็พาไปซื้อขนมซื้อน้ำโค้ก
ซื้อน้ำโค้ก เพิ่นอยากกินน้ำโค้ก
อ๋อ อืมเอานั่นแหละความฝันของน้องจินนะครับฝันเห็นอีหล่า
อืม เทื่อแรกเด้อค่ะพี่น้องที่ฝันเห็น บ่เคยฝันจักเทื่อฝันเห็นอุ๋งอิ๋งนี่ บ่แม่นแม่จินสิดวงดีบ่รึจั่งใด
โชคดีตัวนี้
แม่จินสิดวงดีสิโชคดีบ่
สิบสี่บาทพี่น้องครับจ่ายเป็นไป
วันที่สิบสองนี่ก็อย่าลืมมาร่วมบุญผ้าป่านำอีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
สิบสองจะถึงนี้นะคะ
คลิปนี้ผมกินอย่างเดียวครับผมหิว
มาร่วมทำบุญผ้าป่าด้วยกัน โอ๊ย กินของหนูนะ เบิ่งของเจ้าของกินจนว่าเบิดแล้วเบิ่งแหน่พี่น้อง อืม มาลักกินของเราอีก
มานี่มานี่นี่เร็ว
น้ำร้อนอยู่ไส
เอามาเสียบไหมเจ้าหอนละ
มันร้อนอยู่
เอากูเบิดขึ้นสูอ่ะทักทายกันคัก
มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง บ้านตะลูด
บ
ตำบลตะลูด
บ้านสร้าง
ตำบลตะลูด บ้านสร้างตะลูด
บ้านสร้าง บ้านสร้างเล่นสไลเดอร์
บ้านสร้างตะลูด ตำบลสร้างตะลูด บ้านหนูเอิ้นตุลูดเดะ บ่แม่นตะลูด
ตูลูด สร้างตูลูด
บ้านหนูเอิ้นตุลูด <laughs> อำเภอหล่มสักนะคะพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งนำนะคะ ให้กำลังใจพ่อต้นแม่จินด้วย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองโชคโชคมันหมานเฮงเฮงปังปังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ส่งมันครับพี่น้อง
สุขหมานสุขหมานค่ะคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า